ไม่ไหวมั้งอย่างนี้สกูตเตอร์เราน่าจะไม่รอด
อ่ะก่อนก็จะเริ่มจากศูนย์
นี่คือทางข้างหน้าของเรานะครับ ที่ถ้าเกิดเราวางแผนว่าเราจะขี่สกูตเตอร์มา มีระฆังมีระฆังสั่นระฆัง
ดูดิ ดูเบ้าตาดิ ดูหัวกรกับเบ้าตาประวาน
มาถึงเราก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนู้นครับตู้ทำบุญมันแตกนะ
ตู้ทำบุญมันแตกอ่ะ
น่าจะโดนลม
ครับโดนลมพัดมานะครับ ก็เดี๋ยวเก็บ เศษเงินที่ปลิวมานะครับตังกระจายเต็มไปหมดเลยครับ อย่างกับ quest ทำบุญ เนี่ยมาต้องมีอีเวนต์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมทริปเรา
ใช่ใช่ใช่ทุกครั้ง
คอนเทนต์
ทุกครั้งที่ออกทริปจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะเริ่มต้นกันแล้วนะครับ แล้วยังไงต่อนะครับพี่กรณ์
ก็คือตอนแรกตั้งใจว่าจะจอดรถตรงเนี้ยแล้วเราก็จะขับ G2 เข้าไป แต่ดูจากสภาพแล้ว
โอ้โห ไม่น่ารอดมั้ง
เราขับเข้าไปอีกหน่อยนึงเพราะว่าจริงๆเราอยากจะให้ทดสอบสภาพ
น้ำเจิงเลย
สมรรถนะของรถจริงๆเลยนะเพราะถนนมันจะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้แล้วก็มีช่วงหนึ่งจะเป็นถนนลูกรังดินแดงคันนี้คิดว่าถ้าไปเจอดินแดงเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนซึ่งปกติตรงเนี้ยถนนเข้าไปไม่ถึงคนที่จะไปวัดขุนสมุทรจีนเนี่ยจะต้องจอดรถแถวนี้แล้วก็ลงเรือเพื่อนั่งเข้าไปที่วัด เพราะวัดเนี่ยโดยบริเวณโดยรอบเนี่ยก็คือจากที่ประวัติก็คือโดนน้ำทะเลกัดเซาะทำให้วัดลอยอยู่กลางทะเล
เฮ้ยวัดลอยอยู่กลางทะเล
นะคะมัน ใช่เวลาน้ำขึ้นนะน้ำมันก็จะล้อมรอบเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่วัดแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวขอขับเข้าไปอีกสักนิดนึงว่าเราจะหย่อนตัวเราลงตรงไหนได้บ้างเพราะฝนมันก็เริ่มลงไม่ได้มากเท่าไหร่อย่างเงี้ย
โดนน้ำล้อมรอบเหรอ
ปล่อย
รถเราเอาอยู่แล้วแต่เดี๋ยววันนี้เราขับเข้าไปดูกันก่อน
โอเคไป
ไป นี่ประมาณ4 กิโลนะตรงนี้ถนนไม่ได้แย่เดี๋ยวไปดูข้างในแต่ดูนี่คุณดูบ๊อบบี้อยากให้เห็นคุณดูบรรยากาศฝั่งซ้ายแล้วคุณดูบรรยากาศฝั่งขวาดิดูท้องฟ้าดิมันคนละเรื่องเลยไง
อ๋อ
เห็นป่ะ
ฝั่งนี้นะครับสีเทาๆฝั่งนี้เริ่มฟ้าแล้ว
ฟ้าเปิด
ฟ้าเปิดแล้ว เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าทริปนี้เราจะยังไงต่อนะครับจากตอนแรกที่แพลนไว้ว่าขี่สกูตเตอร์กันชิวๆวันนี้น่าจะไม่ชิวตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
บ๊อบบี้มีถอดรองเท้าเทน้ำอ่ะ ใช่ รองเท้าชมพู
แบรนด์เหมือนกันด็อกเตอร์มาตินอีกแล้วค่ะ
นี่คุณใส่อะไรมาวะเนี่ย
กลับมาลุยขี้โคลนไงฮะ
ยังพร้อมเลยพร้อมตรงไหน
ฝนมันกำลังออกทะเลนะ
เทออกซ้าย
ใช่
โอ้โห
นี่ไงถ้าเราขี่เข้ามาเป็นไงบ๊อบบี้
โอ้ ย
โอ้โห
โอ้ย
นี่โอ้โห
โอ้ย
ครับ อย่างมันนะถ้า
ขนาดอยู่ในรถยนต์นะ
ขี่มานี่ก็ครึ่งล้อได้
นี่ดูเธอดูน้ำฝั่งนี้ดิ
ใช่
ดู
อุ้ยมันปิ่มถนนน่ะ
น้ำฝั่งนี้แล้วก็ดูน้ำฝั่งนี้คือ
ลมแรงนะ
อ่ะฝั่งนั้นลมแรงแต่ฝั่งนี้ไม่มีลมดูดิ
อ่านิ่งเลย
แค่ถนนกั้นอะ
เออดูสิไม่น่าเชื่อนะ
หอบลมหอบ
อืม เออเออจริงด้วยเนาะ
ลมมันหอบน้ำเห็นไหมดูน้ำสองฝั่ง
ใช่
ความนิ่งความไอ้นี่มันแตกต่างกันเลยอ่ะอันนี้อ่าวไทย
อีก อ่าวไทยค่ะ
แต่จริงๆแล้วตรงนี้คืออ่าวไทย
น่ะ
ได้รถเราออกไปได้แต่สกูตเตอร์น่ะไม่น่ารอดเมื่อกี้อ่ะ
โฟกัสโอ้
บ๊อบบี้ไปบ๊อบบี้ลงไปเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ไม่ไหวมั้งอย่างนี้สกูตเตอร์เราน่าจะไม่รอด
อ่ะก่อนก็กันเริ่มจากศูนย์
อ่ะเดี๋ยวปิดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นเข้ามาในรถ
อืม
นี่คือทางข้างหน้าของเรานะครับที่ถ้าเกิดเราวางแผนว่าเราจะขี่สกูตเตอร์มาจากจุดเมื่อกี้นะครับเรามาจุด
ก่อน
เราเปลี่ยนแผนนะครับเข้ามาลึกหน่อยนะครับ
มาไม่ได้หรอก
แต่ดูดิ
สกูตเตอร์แต่แรกเนี่ยไม่ควรไม่รอด
ถ้าเอาสกูตเตอร์เข้ามานี่ไม่น่าจะรอดนะครับ
ตั้งแต่ปากทางอ่ะไม่รอดแน่
ดินอย่างแดงเลยครับตอนนี้ครับ
ดูจากรถนี้นะคะ
นี่
ดูล้อ
โอ้โหนี่ครับ
กลับไปอัดฉีดอย่างเดียว
รอบไหน ทำไม
รถเหมือนกันอีกจำไม่ได้อ่ะ
ยังไม่ติดสติกเกอร์เลย เอาเรื่องนะครับถ้าเอาสกูตเตอร์เข้ามานี่
นี่
โอ้แล้วให้จอดบนสะพาน
ดินมันติดเท้าง่ายมากเลยอะ
เดี๋ยวขึ้นรถก็เละหมด จอดบนสะพานเถอะ
เนี่ยเราเลยเอารถมาจอดตรงสะพานนะครับเพื่อที่จะ เอารถลงกันง่ายๆนะครับเมื่อกี้จะจอดรถตรงนู้นใช่ไหมแต่มันมีปัญหาว่าถ้าจอดตรงนู้นนะครับเราจะเอารถลงยากนะครับแล้วก็รถจะเละเนี่ยครับ ดินที่เกาะรองเท้ามาโหดมากเลยนะครับผม
ดูล้อเขาก่อน
นี่ขนาดใส่รองเท้าดูล้อเนี่ยล้อเห็นไหม นี่ขนาดล้อแบบโดนล้างน้ำโดนชะมาหน่อยหนึ่งนะเมื่อกี้หินเต็มเลยครับ คือดินที่นี่มันเป็นดินแบบเนี้ยดินแดงๆเนี่ยครับผม ก็เลยเอารถมาจอดบนสะพานนะครับเพื่อที่จะไปวัดทางโน้นกันนะครับผมวัดกลางน้ำ ตอนนี้ก็เป็น Max G2 ทั้งหมดนะครับ Ninebot Max G2 หมดเลยไปเดี๋ยวเราลุยไปกันดีกว่า อ้าวแนะนำตัวละครในทริปกันหน่อยนะครับก็จะมีตัวผมนะครับผมนี่มีพี่กรณ์นะครับ
ไม้
พี่กรณ์แล้วก็ป้ามี่ครับผม
ทุลักทุเลตามเคย
ดูรถป้าด้วยดูรถป้าดู
<laughs> อะไรเนี่ย
รักรถมากเป็นคนรักรถบอกแล้ว ห่วง
ครับเราก็จะลุยนะครับ Ninebot Max G2 อันนี้เราปลดล็อกความเร็วมาแล้วนะ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ <laughs> หมาเท่าเจ้าถิ่น ทางสวยทางสวย รอป้ามี่ด้วย มาถึงตรงนี้นะครับ โอ้มอเตอร์ไซค์จอดข้างนอกกันหมดเลย ตรงนั้นจะมีชุมชนอยู่นะครับ
ฮะ
ไปป้ามี่ไป จะได้ติดอยู่ในรูป
สีทอง นึกว่าไปทางซ้าย
<laughs> นี่ครับมันก็จะเป็นเหมือนแบบป่าชายเลนแล้วนะ ดูดิ เป็นแบบต้นไม้ ป่าชายเลน ทางเขาทำมาดีนะแบบทางคอนกรีตไปได้ เรียบๆเลย โอ้โห สวย ไป วัดขุนสมุทราวาสนะครับ มีระฆังมีระฆังสั่นระฆัง
โห อุดมสมบูรณ์จริงๆเลย
ดูพี่กรณ์สั่นระฆัง ได้ไหมได้หมดไหม
เราไม่กล้าปล่อย
<laughs> นี่ ขวาทันบ้างไม่ทันบ้าง อ้าวเราตรงนี้เรียกว่าอ่าวไทยป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะที่ออกอ่าวไทย
นี่ออกอ่าวไทยนะครับ
ตรงนี้เป็นโซนอ่าวไทยอยู่แล้วค่ะตรงพระสมุทรเจดีย์มาเลย
อืม ตรงนี้เป็นแบบเวิ้งซ้ายขวาเป็นทะเลหมดแล้วนะครับเนี่ย
ตรงนี้ที่จริงอ่ะวัดอ่ะไม่มีทางนี้เข้ามา
อ่าฮะ
ก็คือว่าคนอ่ะก็คือจะเป็นทางเดินเล็กๆคันนี้เนี่ย โดยรอบกัดซอสเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัววัดคุณจะเห็นว่าวัดโดนน้ำท่วมยังไง
โอ้ เอาไปดูกัน ตรงนี้ก็มีร้านขายของด้วย
ดูบอร์ดดิ
บอร์ด
เอออยากล้างมากเลย
เดี๋ยวเราก็ต้องขี่ออกไปอีกอยู่ดี
อืม กุ้งเหยียด
อันนี้ตัวใหญ่แต่เราจับใส่หม้อเรียงแล้วเขียงทับให้มันตรง
หนูเห็นเมื่อกี้ตรงที่จอดรถข้างนอกนู้นอ่ะที่เป็นวังอ่ะเขาลงไปเก็บอะไรอ่ะน้ำระดับอก
หอยแครง
หอย
ปูก็มีค่ะเนี่ย วางตรงนี้ไงตรงตีนสะพานฝามือใช่ไหมเก็บหอยแครงกัน
ตรงที่จอดรถน่ะ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนบ๊อบบี้
ตั้งแต่เช้าแล้ว จ้ะ
โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ บ้านชุมชนขุนสมุทรจีนนะครับผม เป็นทางไปวัดขุนสมุทราวาสนะครับ มีแผนที่มีประวัติวัดให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเดินเข้าไปนะครับผม นี่เดี๋ยวเดินตามพี่กรณ์ไปเลยนะครับ ต้องตามเจ้าถิ่นไปรอบนี้
เจ้าถิ่นแถวบ้านเนี่ย หมายถึงน้องหมานะ
<laughs> เจ้าถิ่นไปถึงตรงนู้น
ไปถึงนู่นเนี่ยเจ้าถิ่นเรากำลังเดินทางเจ้าถิ่นตัวจริง
นู่น
ที่เคยมานะคะเราก็จะมาเจอ ประชาชนชาวพม่าเรียกอย่างนี้ดีกว่า เขาจะมาที่วัดเนี่ยเยอะมากวันนั้นมาจะเจอแบบเสื้อผ้าสีชมพูแต่เป็นผ้าเหมือนสบงแบบจอดถอดไว้เต็มเลยแล้วก็จะเจอคนพม่านั่งอยู่เต็มศาลาเลยเต็มโบสถ์อ่ะ แล้วก็แบบเหมือนนั่งสมาธิแล้วเขาก็เอามีผ้าปิดตาด้วยนะแล้วนั่งกันนิ่งมาก แล้วก็เงียบ
เขามาทำสมาธิกัน
ใช่แล้วแบบคือเราเห็น คือทุนอารมณ์นั้นคือหลอน <laughs>
<laughs> มันน่ากลัวนะ
คือใช่แล้วเขาปิดตาด้วยไง
อืม
ตอนแรกนึกว่าหุ่นขี้ผึ้งที่ไหนได้คนว่ะ
อืม
ในห้องน้ำเขาก็เยอะนะเขาเอาไว้ให้คนมาปฏิบัติธรรม
อืม น่าจะเป็นห้องอาบน้ำด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ผู้หญิงและผู้ชาย
แยกห้องน้ำชายหญิงนะครับ
ใช่เนี่ยดูอันนี้คือโบสถ์สร้างใหม่นะ จากแรงศรัทธาของประชาชนที่เข้ามาบูรณะวัด
โอ้ สวยมาก
เดี๋ยวคุณเข้าไปดูตัวโบสถ์เก่า
แล้วเนี่ยคืออยู่กลางน้ำเนี่ยนะรอบๆเราเป็นน้ำหมดแล้วนะ
ใช่
อืม แม้กระทั่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นป่าชายเลนละ
ขยะเยอะไปหน่อย ไปทางนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูโครงกระดูกปลาวาฬ
อืม
ใช่
กระดูกปลาวาฬ
ใช่
โอ้นั่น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 เห็นละ
เห็นยัง
ว้าว
นั่นแค่ซี่โครงนะ เดี๋ยวไปดูหัวเลยหัวแบบใหญ่มาก
สวยจังเลยอ่ะ
มีเด็กตื่นเต้นศาลาแล้วหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปทีละจุดแบบนี้ เดินระวังลื่นนะคะ พื้นเป็นกระเบื้อง สวยเลย
โอ้โหสวยงามอ่ะ
ป้าโครงกระดูกปลาวาฬ
อืม เห็นในรูปแล้ว ที่นี่ก็มี
เขากำลังบูรณะ
พระราชวังเดิมอ่ะ
วัดก็จะเห็นไม้สักเต็มวัดเลยนะคะ
อืม
ดูดิ อันนั้นคือโบสถ์เก่า เดี๋ยวเราดูทางนี้ก่อน
นี่นี่นี่
เรือโบราณ
เดี๋ยวเราไปดูขนาดของโครงกระดูกกัน
กระดูกปลาวาฬ
ใช่
เหมือนในพระราชวังเดิมก็มีโครงกระดูกปลาวาฬเนี่ย
แต่นี่มันที่นี่ป้า
ตอนแรกเรานึกว่าช้างไงครั้งแรก
โอ้ยดูดิ ดูเบ้าตาดิ
อืม
ดูหัวกรกับเบ้าตาปลาวาฬ
นี่กระดูกปลาวาฬ
วานบูด้าค่ะ เรามาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวตรงนี้เราเดินเลาะออกได้ตอนกลับเรากลับทางเลียบทะเลนี้ออกไป ใช่ใช่
ฮะ
<laughs> จริงเหรอ
นี่เดี๋ยวตอนกลับเราเดินตรงนี้แล้วก็วนออกไปตรงที่เราจอดรถ
อืมตรงนี้นะข้างทาง
ใช่ค่ะใช่
อื
แล้วมันมีอันนี้ให้
ใช่
ม
นั่งอ่ะ
ตกใจตอนแรกนึกว่าเดินลงทะเลไป
ไม่ใช่
มีศาลาให้นั่งอ่ะ
นี่ดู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 นั่งถ่ายรูปเป็นไง
เอ้ย
เก้าอี้นั่งถ่ายรูปไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงจุดนั้นกัน
โอ้โห
มาถ่ายรูปก่อน
ไปเดี๋ยวเข้าไปถ่ายตรงนู้นเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน
อื
ถ่ายรูปกับปลาวาฬเหรอ
ม ก็ถ้าพับขึ้นไปก็จะไม่เกะกะ เออใช้ก็กางออกมา
ใช่ แล้วนี่คือทำยึดติดไปเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันยาก
ได้
นี่ไง
นี่ไง นี่เขาคิดมาดีนะครับ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในวัด
เผื่อว่าเวลามีงานบุญจะต้องใช้พื้นที่
อืม แล้วนี่ก็ทาสีทองทาอะไร
ยกเก็บ
ตกแต่งด้วยนะ ที่นี่มีไม้มาลงไว้เยอะนะครับ ไว้ทำ วัดนะครับ
กำลังทำศาลาอยู่เป็นศาลาไม้สัก
อืม
โบสถ์ข้างบนน่ะเห็นไหม
อืม อ๋อ
มาเดี๋ยวเราจะให้ดูโบสถ์เก่าที่เป็นที่มาของ
ถ่ายรูปสวย
แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้คือโบสถ์ใหม่เป็นไม้สักทั้งหลังเลย
อือหือ
ไม่น่า เชื่อเลยอ่ะ
แล้วก็แรงงานที่ทำส่วนใหญ่เป็นแรงงานพม่าที่ใช้ใจมาทำ มาช่วยกันทำถ้าเป็นวันที่เป็นในเนี่ยจะมาเจอเห็น แต่ก็คงจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นคนไทยบ้างนะแต่เท่าที่ถามอ่ะก็จะเป็นแรงงานพม่าที่มาช่วยกันทำด้วยใจ ไม่ได้เอาเงินเอาค่าแรงอะไรว่างก็มาช่วยกันทำ
อืม ทำสวยนะ
แต่เป็นบางคนเท่านั้นนะที่เขามาช่วยที่เราเคยถามผมมาช่วยทำไม่ได้เอาอะไร
หมวกแก๊ปมา
อ่าฮะ
หมวกแก๊ปมาหมวกแก๊ปมา
นี่คือโบสถ์ที่เดิมทีอะโบสถ์พื้นโบสถ์อยู่ตรงนี้
อืม
ตอนนี้เราต้องทำพื้นขึ้นมาเพราะว่า
มันจมน้ำเนาะ
โบสถ์โดนน้ำท่วมแล้วเขาต้องยกพื้นโบสถ์ขึ้นมา
อืม
คุณสามารถเข้าไปดูได้
พื้นเนี่ย
ดูจากด้านข้างเนี่ย
ระดับนี้เลยนะ
อืม
คุณดูจากด้านข้างว่าเขายกพื้นโบสถ์ขึ้นมาอยู่ครึ่งโบสถ์เลย
อุ้ยเนี่ยก็คือ ดูขยะ
อืมใช่ใช่เนี่ยระดับหน้าต่างเลย
เห็นไหม ใช่
เออ
เขาต้องยกพื้นโบสถ์ขึ้นมาเพราะว่า
เมื่อก่อนพื้นอยู่ระดับนี้
ใช่ใช่
อุ้ยดูดิน้ำมันขยะ
แต่น้ำทะเลมันหนุน
น้ำใช่ตอนน้ำขึ้นน่ะก็คือขึ้นมาถึงขอบไม้กระดานนี่เลยนะ
ดูดิ
อืมเนี่ยดูขอบ
โอ้
ตรงรอยเปื้อนที่
ย
ใช่
มันหายไปส่วนนั้น
นี่เรามาตอนนี้คือน้ำลงไปแล้ว
อืม
ตอนแรกกะจะมาให้ทันน้ำขึ้นไม่ทัน ติดฝน เราสามารถเข้าไปได้นะคะคุณป๊อปปี้
อ้าวเข้าไปครับ
น้ำเนี่ยจะท่วมขึ้นมาถึงพื้นเลยนะ
เดินนะ อืม
เพราะว่าเนี่ยเขา
กระดานยังเปียกอยู่เลย
ลง ใช่
ผ้าเปียก
คุณลองมุดเข้าไปดูข้างในได้
โอ้โห
มีคนมานั่งสมาธิด้วยนะระวังหัวนะ
อืม นี่นะครับข้างในวัด
อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะคะ
โบสถ์นะครับ
ที่โดนน้ำท่วมไปแล้วแล้วก็
ยัง อืม
ครึ่ง หน้าต่างของโบสถ์อะดูดิ
อืม
พระนี่เก่าแก่มากเลย
ข้างในยังมีองค์พระอยู่
น้ำขึ้นอยู่บนสวรรค์เนี่ยดูดิ
ระดับคือสร้างเผื่อไว้เลยเนี่ยมีตรงนี้มีซัดดินขึ้นมา
ใช่
ระดับคอดินนะครับที่มาถึง ตัวโบสถ์เนี่ยคือท่วมไปแล้วนะตัวดินก็คือไหลมาท่วมส่วนล่างของ ตัวโบสถ์เก่าไปแล้วนะครับนี่ก็ทำโบสถ์ใหม่มานะครับขึ้นเสาใหม่
ทำหนีสวยเลย
ทำหนีเผื่อไว้เลยนะครับ
อันนี้ไม่ต้องบอกนะคะว่าพระปางอะไรปางห้ามสมุทร
อืม สองมือเลย เรามาถึง โซนที่เป็นทะเลกันแล้ว
ตอนนี้จริงๆเราคือยืนอยู่กลางทะเลเลยนะวัด
อ๋อเราอยู่กลางทะเลเลย
เพราะวัดเนี้ยอยู่กลางทะเล
อ๋อ โอ้โห อันนี้
เนี่ยก็คือทำคันไว้กันน้ำ
อืม
เนี่ยที่คุณเห็นเสาไฟนะคือเดิมทีมันเป็นถนนนะ
ฮะเป็นถนนอ๋อเสาไฟ
แต่ว่าเหมือน เห็นไหม
อืมอืม
มัน
มีเสาไฟตลอดทางเลย
ใช่ แล้วคราวนี้น้ำมันท่วมไปแล้วมันก็เลยเข้ามามันก็เลยกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้เลยกลายเป็นทะเลไปหมดแล้ว
อืม อืม
โอ้จริงๆนี่มันเป็นถนนจริงๆมีเสาไฟขนาดนี้มันท่วมเยอะมากเลยนะ
ยาวยาวไปนู่นเลยนะ ถนนยาวมาก
พระเจ้าตาก ดูป้ายพระยาพิชัยยังล้มเลยอ่ะเขาจับนอนไว้แน่เลย
ไลฟ์สดอยู่อยู่ เพราะ
ลมน่าจะแรง
ลมแรง
ลมอ่ะเอาไม่อยู่อ่ะ
เพราะว่ามัน หน้าอยู่หน้าทะเลเลยไง
ใช่
ตรงนี้เป็น เจ้าแม่กวนอิม ดีนะครับที่เตรียมมารอบนี้ใส่เป็นรองเท้ายางมานะครับ คือใส่สกูตเอ้ยเวลาขี่สกูตเตอร์อะเราต้องใส่รองเท้าผ้าใบอันนี้คือถูกต้องนะ แต่ว่า บางวันที่มันต้องแบบฝนตกอย่างเงี้ยครับรองเท้าผ้าใบถ้าเปียกบางทีมันก็จะลื่นได้
เดี๋ยวนะ โต๊ะมันหงายท้องหรืออะไรวะ
ต้องระวังหน่อยตรงนี้นะเป็น ทะเล นะครับผม ทะเลหมดเลยนะรอบๆ จะล่วงไหมเนี่ย
ตอนล่วงใช่ไหมถ่ายรูปไปตอนล่วง
ดูเสาไฟสิ
ทางเดินมันแคบมากเลย
โอ้ย ดีใจจังเลยได้มาเนี่ย
คือถ้าฝนไม่ตกมันจะดีกว่านี้นะ นี่คือฝนตกปรอยๆอยู่ตลอดนะครับ
แต่มาเถอะชวนให้มากัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เก็บแล้วเนี่ยอยู่ในวัดพอดีเลยไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหน
มาถึงเราก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนู้นครับตู้ทำบุญมันแตกนะ
ตู้ทำบุญมันแตกอ่ะ
น่าจะโดนลม
ครับโดนลมพัดมานะครับ ก็เดี๋ยวเก็บ เศษเงินที่ปลิวมานะครับ เงินปลิวมา เยอะพอสมควร
ก็น่าจะลงได้นั่นแหละ
นะครับ อย่าเลยครับ เอาที่ safe safe กันดีกว่า
ดูดิ
นี่ครับ มันจะมีเงินปลิวอยู่กลางทางนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไป ถวายพระคืน
ถวายให้พระ
มี2ใบ มี3ใบนะครับ ทั้งหมด
โอ้โห
เอ้ย ไม่ใช่นั่นแมส นั่นแมส
เออว่ะ
อันนี้มี2 ใบ
นี
มี2 ใบ
่
ลงไปไม่ใช่ลงไปอะขึ้นไม่ได้
ลงได้ขึ้นไม่ได้
ลงได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่กรณ์ ขึ้นจับแขนผมขึ้นมา
ก่อนระวัง เหรียญมีไหมเหรียญ
เหรียญไม่น่าจะปลิวอะมา
อ่ะเดี๋ยวเราตังก่อน โอเค
โอเค
ระวังได้บุญกันทุกคน
ตังกระจายเต็มไปหมดเลยครับ อย่างกับ quest ทำบุญ เนี่ยมาต้องมีอีเวนต์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมทริปเรา
ใช่ใช่ใช่ทุกครั้ง
คอนเทนต์
ทุกครั้งที่ออกทริปจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่ะป้ามีเอาตัง
มา
พี่กรณ์เอามือมา
โอเคขอบคุณครับ
นี่ถ้าไม่ โอ้
เงินจากกล่องทำบุญ
คือในตู้บริจาค
จากค่ะ
มาปลิวมาเยอะมากนะครับ แต่มันเสี่ยงเกินไปนะครับลงไปข้างล่าง
นี่นะคะ
เป็นร้อยแล้วเนี่ย
เขาไม่รู้เหรอก็เลยไม่มาเก็บ
ไม่ได้อาจจะไม่ทันดูอาจจะเพิ่งแตก
มัน น่าจะเพิ่งแตก
เราจะมาออกทางข้างๆนะครับ ตรงนี้
เรียบแม่น้ำเอ้ยเรียบทะเล
<laughs> จริงๆทะเลล้อมรอบเราอยู่หมดแล้วเนี่ย
ใช่ เกาะ
เป็นชายหาดเล่นกลางทะเล ลูกไปอ่านน่ะลงไปในนั้นเลยนะคือน้ำมันไม่มีลงไปมันจะมีโขดหินน่ะพอลงไปยืนข้าง
อ๋อฮะ
อุ้ยปูเต็มเลย
ล่างเลยอ่ะ
ปูเต็มเลยครับข้างล่าง เป็นรูปู
มีเสาไฟอยู่เลยอ่ะ นี่คือน้ำมันท่วมทางที่จะเข้ามาทั้งหมดเลย
น้ำกัดเซาะ
แล้วเราก็
อย่างเดียวขยะ
กลับมาโซนที่เป็นแบบชุมชนอีกแล้วนะครับ
ทำไมเขาไม่เก็บขยะ
ใช่ไหมคะปูที่อยู่ริมแม่น้ำริมทะเลค่ะที่มีหลวงปู่โตค่ะตอนนี้หลวงปู่โตหงายท้อง
ที่มีพญาพิชัยดาบหักอ่ะ
หลวงปู่โตหงายท้องตู้กระจกแตกหยอดไปแน่ๆหมดเลยเป็นอะไรของวัดตู้กระจกแตกหมดเลย
มีพญาพิชัยดาบหักอ่ะ เนี่ยช่วยกันเก็บกันนะเพื่อนๆใช่ค่ะมีแบงค์50แต่เก็บไม่ได้นะคะลงไปไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวจะบอกหลวงพี่ตี ลงไปไม่ได้อันนี้ลงเก็บเท่าที่เก็บได้
ใช่
อ๋อ
อ่ะ
โอ้เขายัง
ไป
ตรงพญาพิชัยดาบหักอ่ะ ตรงพระเจ้าตากอ่ะ
มันมีแบงค์ 50อีกนะจะเก็บไม่ถึงนะคะ
แล้วก็หลวงปู่โตหงายท้องเลยตู้แตก
กระจกแตกมาถึงบนทางเดินน่ะ
ตรงริมทะเลอะลมแรงอ่ะ
เรามาที่ร้าน ครัวคุณตั้มซีฟู้ดนะครับอันนี้ก็จะอยู่ ตรงทางเข้าวัดเลยนะครับมากินกัน เนี่ยครับเรามาเบรกกินกันนะครับ
ขอชิมหน่อย
อุดหนุนชุมชนอุดหนุนชาวบ้านนะครับ
พี่โอ๊คไปอยู่ในกล่องเมื่อกี้นะ
เป็นอาหารทะเลนะครับไหนๆมาแถวนี้
ก่อนเมื่อกี้อยู่ในกล่องใช่ปู
กุ้งเหยียด 50 บาทโอเคอยู่นะ50 บาทไม่แพง
ไม่แพง
นะครับ ได้กุ้งมาจานเท่านี้นะครับ50 บาท
เขาขายกิโลละ380เขาจะ คนยังทานไม่เป็นอยากลองชิม50บาท 100 บาทเขาก็ขายให้นะคะ
กรุบกริบ อันนี้ 50 บาท
ไม่แพง
อันนี้ทะเลทอดนะครับ
วันนั้นที่เราไปวัดสาขาน
ใช่
ทะเลทอด 100
เราก็ซื้อมานะ
แต่อันนี้เราก็ว่ามันเป็นปูไข่นะมันก็ปูไข่ทะเลไข่ก็ไม่แพงนะตรงนี้เท่าไหร่นะ120
120แล้วนี้ครับก็สั่งมาเพิ่มนะครับเป็นหอยนางรมนะครับ หอยนางรมตัวใหญ่ๆนะครับที่ชาวบ้านเขา
เสียงพ่อ
เอามาแกะเปลือกนะครับแล้วก็เอามาเสิร์ฟแล้วมีเครื่องให้เรียบร้อย
ฝาอันนี้มันเล็ก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ๆบ้านป้ามันปลูกกันไม่ค่อยดีไง
ๆกินเมื่อกี้ไม่เจอตัวใหญ่อย่างนี้เลย หอยตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เนี่ยซื้อชาวบ้านเขาเขาก็ออกไปเนี่ยไปหากัน
พี่ขายชุดเท่าไหร่ในถุงอะ
ชุดละ100กับชุดละ250
ชุดละ100ก็เยอะเลยเนี่ย
สองชุด
อันนี้ชุดละ100เหรอ
100
อยากกลับบ้านว่ะแต่กว่าจะถึง
ที่นี่ก็จะมีอาหารนะครับหลายอย่างครับมีหอยมีปูนะครับ อันนี้มาจากเรือนะครับเรือทะเล ที่เอามาขาย นี่มี ใบชะครามนะครับ ใส่เป็นถุง งั้นผมเอาใบชะครามก็ได้ครับ เห็นไหม นั่นคือ ลมพายุนะครับที่พัดมานะครับเคลื่อนตัวเร็วมาก
ตอนนี้เราก็รอป้ามี่นะคะ
นู่นครับป้ามี่อยู่นู่นครับ
เรากำลังอยู่ท่ามกลางพายุ
โอเคเรา ขึ้นมาถึงสะพานโดยปลอดภัยครับผม
สนุกจัง
อ้าวไป
บรรยากาศ มาคุ
ดูลมเลยครับ พัดเมฆ
จับเวลาดิเราจะขึ้นรถกัน
ทันไหม ประมาณนี้นะครับผม ก็โอเค จบ part แรกก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย